อาจารย์แพทย์สหรัฐอเมริกาวิเคราะห์กรณีดีเจโกกรีนเวฟเสียชีวิต อาจารย์แพทย์สหรัฐอเมริกาวิเคราะห์กรณีดีเจโกกรีนเวฟเสียชีวิต ยังช็อกและเสียใจไม่หายหลังจากที่วงการบันเทิงต้องสูญเสียดีเจที่น่ารักและเก่งอันดับต้นๆของประเทศไทยนั่นก็คือดีเจโกกรีนเวฟหรือดีเจโกตรินเรืองกิจรัตนกุล นักจัดรายการวิทยุคลื่นดังอย่างกรีนเวฟเบื้องต้นแพทย์ลงความเห็นว่า สาเหตุการเสียชีวิตเบื้องต้นมาจากอวัยวะภายในบาดเจ็บหลายแห่งจากการตกจากที่สูง เกี่ยวกับเรื่องนี้นายแพทย์ธานี ธานียวันอาจารย์แพทย์ที่สหรัฐอเมริกาผู้เชี่ยวชาญโรคปอด และการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดได้ออกมาวิเคราะห์กรณีดีเจโกเสียชีวิตเอาไว้ได้น่าสนใจมากๆ เพราะถ้าหากเป็นเรื่องของการกระโดดลงมาเองนั้นหลายๆคนมองว่าไม่น่าเป็นไปได้เพราะดีเจโก เป็นคนร่าเริงแจ่มใสและดูเหมือนไม่มีความทุกข์หรือความเครียดอะไรเลย ซึ่งในกรณีของดีเจโก น่าจะเป็นภาวะ Smiling Depression นายแพทย์ธานีอธิบายว่าเท่าที่รับทราบจากคนรอบข้างคือดีเจโกเป็นคนที่ขยันทำงานมาก แม้กระทั่งว่ามานอนที่สถานีเพื่อที่จะเตรียมจัดรายการตอนเช้า และในวันที่เสียชีวิตนี้ก็มีไปเช่าโรงแรม ซึ่งตอนที่เช่าโรงแรมนี้เราก็เจอว่ามีรอยเลือดที่เสื้อคลุมอาบน้ำ มีรอยกรีดที่ข้อมือ เดินออกไปข้างบนดาดฟ้าและมีการเข้าออกห้องหลายๆ ครั้งเหมือนกับว่ากำลังกังวลตัดสินใจอะไรสักอย่างอยู่ เหมือนจะทำไม่ทำดี แล้วสุดท้ายก็ขึ้นไปบนดาดฟ้า มีร่องรอยเสื้ออยู่บริเวณนั้นมีบุหรี่ แล้วก็ไม่มีร่องรอยอย่างอื่นสุดท้ายก็พบว่าตกลงมาเสียชีวิตอยู่ข้างล่าง ก็มีคนคิดว่าอาจจะเป็นการกระโดดตึกก็ได้หรือก็อาจจะเป็นการที่คิดแล้วคิดอีกว่าจะทำไม่ทำดีแล้วบังเอิญมันพลาดตกลงมาก็เป็นไปได้เหมือนกัน คือเรายังไม่สามารถจะตอบได้ว่าเป็นอย่างไรแต่ประเด็นที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือว่าถ้าดีเจโก เนี่ยเขามีเหตุที่จะต้องจบชีวิตตัวเองทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนั้นได้ทั้งที่ดู เหมือนไม่มีอะไรเป็นสัญญาณเตือนเลยเขาก็ดูจากรายการเป็นปกติยิ้มแย้มปล่อยมุก คนรอบข้างคุยกับเขาก็รู้สึกสงบ สนุกสนานเฮฮาตามปกติเลยไม่ได้ดูเหมือนมีสัญญาณว่าเราอะไรเลย แต่ถ้าจะให้ผมลองคิดดูดีๆคืออันแรกเนี่ยเราจะสังเกตว่าดีเจโกเป็นคนที่ขยันทำงาน การที่เราขยันทำงานทำแบบนี้เยอะๆอย่างหนึ่งซึ่งอาจจะมีความเกี่ยวข้องได้ก็คือเรื่องของการเบิร์นเอาท์จากการทำงานหรือการหมดไฟ ซึ่งไม่ใช่ว่าเราจะสังเกตได้ง่ายๆบางกรณีที่มันชัดเจน เราอาจจะสังเกตได้ว่าเพื่อนเราที่หมดไฟก็ไม่อยากจะมาทำงานทำอะไรก็ผิดพลาดอยู่เรื่อยๆ แต่สำหรับคนซึ่งมีความสามารถสูงบางครั้งเขาสามารถจะปกปิดซ่อนเร้นในสิ่งเหล่านี้ได้ แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องพยายามมากขึ้นเพื่อที่จะสามารถทำงานมอบความสุขให้กับทุกๆคนได้ และนั่นก็จะปกปิดไว้แต่ใจนะครับแต่แม้จะเหนื่อยแสนเหนื่อยอย่างไรก็จะต้องทำให้ดูเหมือนเป็นปกตินคร อาจทิ้งความเครียดส่วนตัวไว้ข้างนอกนะอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ทุกคนเนี่ยรู้จักตัวตนเขาในฐานะคนที่ให้ ความสุขนะครับคนที่ยิ้มมีเสียงหัวเราะตลอดเวลาปล่อยมุกตลอดเวลาก็ยิ่งทำให้เขาสามารถที่จะแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาเนี่ยยากมากขึ้นไปด้วยผมคิดว่าอาจจะมีส่วนนะครับและนอกเหนือจากนี้อาจจะมีตัวกระตุ้นอะไรที่อยู่เบื้องหลังอันนี้ก็ได้หลาย ไม้ยมกครั้งมันจะมีความเครียดอะไรสักอย่างสะสมไม่ว่าจะเป็นจากการงานการเงินครอบครัว หรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ก็ได้จากนั้นก็อาจจะมีตัวกระตุ้นตัวใดตัวหนึ่งนะครับเช่นน้อยใจหรือรู้สึกว่าเราทำอะไรสักอย่างไม่สำเร็จนะครับแบบนั้นออกมาได้นะครับ ในช่วงตอนหนึ่งนายแพทย์ธานีได้อธิบายว่าภาวะ Smiling Depression มีโอกาสการฆ่าตัวตายสูงกว่า Depression ปกติเพราะว่าเขาไม่สามารถแสดงความรู้สึกตัวเองออกไปได้รู้สึกว่าตัวเองจะต้อง perfect รอ ในเวลาต้องสู้ตลอดเวลาแล้วก็คิดว่าตัวเองไม่ได้เป็นอะไรคิดว่าน่าจะเป็นแค่เราสู้ไม่พอเท่านั้นเอง ต้องพยายามมากกว่านั้นดังนั้นกว่าจะรู้ตัวมันก็หายไปซะแล้วให้การรักษาก็ไม่ทันปรึกษาใครก็ไม่ทัน มันไปแล้วมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดการฆ่าตัวตายได้สูงขึ้น